วันเดือนดับกับความเชื่อโบราณที่ไม่ควรมองข้าม น้อมกราบคติธรรมคำสอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ sasomboon_channel ขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับวันเดือนดับ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นสะพานบุญต่อไปด้วยนะคะ เดือนดับ คือปรากฏการณ์ดวงจันทร์โคจรตรงกับดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์จึงหันด้านมืดเข้าหาโลก ทำให้ไม่เห็นดวงจันทร์ สามารถสื่อไปทางด้านร้ายและดีปะปนกันไป ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลว่ายังคงคิดเห็นว่าเป็นอย่างไร วันเดือนดับกับความเชื่อโบราณ หากวันไหนเกิดเดือนดับไม่ควรปลุกเสกสิ่งของที่เป็นมงคลไม่ว่าสิ่งใดก็ตาม การซึมซับความชั่วร้ายจะเกิดขึ้นจากความมืด ที่ไม่มีแสงสว่าง ไม่มีทางออกปรากฏให้เห็น รวมไปถึงการภาวนาขอพระ ไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ก็ไม่ควรกระทำ จะกลับกลายเป็นได้สิ่งร้ายๆแทนที่จะได้เรื่องดีๆเข้ามาหาคุณ เนื่องจากปรากฏการณ์เดือนดับนั้น มีความสัมพันธ์กับราหู ซึ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทย ดาวอังคารและดาวราหู เป็นพระเคราะห์คู่ธาตุกันคือธาตุลม ส่งผลให้มีความผันผวนไม่แน่ไม่นอน ว่ากันว่า วิญญาณที่กลับมาในวันนี้จะมีอิทธิฤทธิ์แรงกล้า ดังนั้น ผู้ที่มีวิชาอาคม จึงนิยมทำพิธีปลุกเสกเครื่องรางของขลัง รวมถึงทำคุณไสย จึงมักนิยมทำพิธีกันในวันนี้ เนื่องจากเชื่อว่าของที่ทำนั้นจะมีอานุภาพที่รุนแรงมาก หรือให้ผลดี โดยช่วงเวลาที่ปล่อยของคือช่วงเวลาโพล้เพล้ และผู้ใดอยู่ในเส้นทางที่ของนั้นผ่าน ก็จะได้รับผลกระทบจากของนั้น ที่บางคนเรียกว่าลมเพลมพัดนั่นเองค่ะ ซึ่งจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงของคนผู้นั้น ถ้าเป็นช่วงเวลาที่เรามีจิตอ่อนหรือดวงตก เคราะห์หามยามร้ายพอดี ก็จะรับเต็มๆ อาจถึงขั้นเจ็บป่วยหรือล้มหมอนนอนเสื่อได้นะคะ แต่ถ้าเป็นคนที่จิตแข็งปฏิบัติดีมาตลอด หรือมีของดี หรือเป็นคนดวงแข็ง ก็จะมีผลบ้างหรืออาจไม่มีผลเลย ดังนั้น คนโบราณจึงมักมีความเชื่อว่า ในคืนวันโกน วันพระ หรือวันเดือนดับ ให้รีบเข้าบ้านก่อนมืด เพื่อป้องกันไม่ให้โดนของที่ผู้มีวิชาอาคมปล่อยมาดังกล่าว ความเชื่อเรื่องวันเดือนดับในปัจจุบัน หลายๆคนยังคงเชื่อว่าเป็นลางบอกเหตุร้าย เรื่องราวไม่ดี ไม่ควรกระทำอะไรก็ตามที่เป็นมงคล จากดีจะกลายเป็นร้าย และไม่ว่าความเชื่อเกี่ยวกับวันเดือนดับจะเป็นอย่างไร การที่คุณได้ประพฤติดี คิดดี ทำดีกับคนรอบข้าง สิ่งเหล่านี้จะช่วยเป็นเกราะป้องกันเรื่องร้ายๆของคุณ โดยไม่ต้องคำนึงถึงว่าจะมีเดือนดับวันไหนหรือไม่ก็ตาม สำหรับความเชื่อเรื่องวันเดือนดับนี้ ก็เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ หากท่านผู้ฟังเห็นว่ามีประโยชน์ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ และเป็นสะพานบุญต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง สวัสดีค่ะ